สวัสดีจ้ะพี่น้อง มื้อนี้เรามาฟัง เอ่อ โฆษก เอ่อ ประจำสำนักรัฐมนตรีเพิ่นเว้าเรื่องเงินดิจิทัล เดี๋ยวฟัง สองเทื่อสามเทื่อแล้วแต่ก็บ่เข้าใจตรงที่ เอ่อ ประชาชนหรือว่าผู้ที่เพิ่นสงสัยเพิ่นเพิ่นกังวลว่าเพิ่นเงินนี่มันสิไปเข้า อ่า อยู่ที่กระจุกอยู่ที่เจ้าสัวนะคะ เพราะว่าฟังจั่งใดสุดท้ายเงินมันก็ไปซื้อของอุปโภคบริโภคบริโภค ซึ่งเจ้าสัวเพิ่นเป็นคนผลิตน่ะแหม ต้นทางน่ะเนาะ ส่วนใหญ่อะนะ เอาลองมาฟังกันจ้ะพี่น้อง
หรือถึงขั้นไปถึงขั้นข้อครหาว่า โครงการนี้ถูกออกแบบมา และจะทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเจ้าสัว ไหลเข้าร้านสะดวกซื้อเซเว่นอีเลฟเว่นอะไรเงี้ยนะครับ ผมขอเรียนนะครับว่า พี่น้องสื่อมวลชนลองดูตัวเลขนะครับ ร้านเซเว่นเนี่ยเราไปเช็คมาแล้วจาก ตัวเลขจากกระทรวงพาณิชย์ ปัจจุบันมีทั่วประเทศประมาณ หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สาขา ใน หนึ่งหมื่นสี่พันห้าร้อย สาขานั้น มีแค่ครึ่งหนึ่งประมาณ เจ็ดพัน กว่าสาขา เป็นของบริษัท ซี พี โอ โดยตรง ที่เหลือส่วนใหญ่เป็นเป็นแฟรนไชส์
เห็นบ่จ้า ต่อให้เซเว่นจะเป็นแฟรนไชส์ แต่สินค้าก็ยังต้องไปรับมาจากสำนักงานใหญ่ คือเก่า นั่นก็หมายความว่า เงินมันก็ยัง ไปหาเจ้าสัวคือเก่าโดยตรงน่ะนะ ฟังต่อจ้ะ
นะครับ แล้วก็ เทียบกับจำนวนร้านค้าร้านค้าขนาดเล็กร้านค้าย่อยเอาตัวเลขที่เคย ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลที่แล้ว กระทรวงการคลังมารายงานเมื่อวานนี้นะครับ คนละครึ่งเนี่ยมีร้านที่ลงทะเบียน ทั้งร้านเล็กร้านน้อยทั้งแผงลอยทั้งอะไรทุกอย่างรวมกันนะครับ หนึ่งจุดสอง ล้านราย
แล้วร้านค้าแผงลอยขนาดเล็กเหล่านั้น ซื้อของมาจากไส เพราะท่านกำหนดไว้ว่าจะต้องเป็นของอุปโภคบริโภคเท่านั้น และก็บ่ให้ร้านค้าขนาดย่อยร้านค้าร้านแรกที่เอาเงินดิจิตอลหนึ่งหมื่นไปซื้อนี่เบิกเป็นเงินสด นั่นก็เท่ากับว่าท่านบังคับให้ร้านค้าแผงลอยขนาดย่อยนี่ ได้เงินดิจิตอลมาเท่าใดกลับไปซื้อของมาไปเอาไปซื้อของที่ต้นทางมาจาก เจ้าสัวคือเก่า ถูกบ่คะ ฟังต่อ
ซึ่งทางกระทรวงการคลังคาดว่าคนร้านค้ากลุ่มนี้ซึ่งรวมถึงบุคคลธรรมดาด้วยนะครับตามมาตรา สี่สิบ วงเล็บแปดเนี่ย ก็มีโอกาสสูงที่จะลงขึ้นลงทะเบียนเข้าโครงการนี้เพราะเขาเคยโครงการคนละครึ่งมาแล้ว เพราะฉะนั้นพี่น้องสื่อมวลชนลองเทียบนะครับจำนวนร้านค้า จำนวนร้านที่ประชาชนจะเอาเงินดิจิทัลไปใช้ได้เนี่ยในรอบแรก มันมีถึงล้านอย่างน้อยนะครับล้านสองแสนราย ไอ้ที่กังวลกันว่าจะผูกขาดเฉพาะร้านสะดวกซื้อ เจ็ดพัน กว่า หมื่นสี่พัน กว่าสาขาเป็นของแฟรนไชส์สักครึ่งหนึ่งเนี่ยลองเทียบดูก็ได้ครับหมื่นสองล้านสองแสนกับหมื่นกว่าเนี่ยมันไกลกันเยอะนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสที่พี่น้องประชาชนจะไปใช้จ่ายที่ไม่เข้ากระเป๋าใครที่กังวลใจเนี่ยมีสูง และถ้าในแง่ของเม็ดเงินที่ใช้จ่ายการค้าปลีกทั้งประเทศเนี่ยไม่นับค่าน้ำมันไม่นับค่าคือเฉพาะสินค้าอุปโภคหรือและบริโภคเนี่ยนะครับปีหนึ่งใช้อยู่ สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านบาทแต่ร้านสะดวกซื้อที่มีคนพยายามจะให้ข้อมูลกันแล้วทำให้คนเข้าใจผิดเนี่ยปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ย turnover เขาประมาณสามแสนเจ็ด สามแสนแปดหมื่นล้านเทียบกับสี่ล้าน สี่จุดหนึ่ง ล้านล้านเนี่ยเพราะฉะนั้นในข้อเท็จจริงมันไม่เป็นอย่างที่กังวลใจกันนะครับข้อที่สองเนี่ยไม่ว่าพี่น้องประชาชนจะไปซื้อในร้านของใครก็ตามร้านนั้นจะเป็นบริษัทจะเป็นแฟรนไชส์จะเป็น modern trade ขนาดเล็กยังไงก็ตามซื้อหนึ่งร้อยบาทอย่างน้อยๆคนที่ขายของต้องเอาสักหกสิบถึงเจ็ดสิบบาทไปซื้อวัตถุดิบหรือซื้อสินค้าใหม่นะครับเพราะมันเป็น supply chain ถูกไหมครับจะเก็บเข้ากระเป๋าไว้ทั้งหมดไม่ได้อยู่แล้วมันต้องหมุนยังไงไม่ว่าจะร้านประเภทไหนมันต้องเกิดการหมุนแน่นอนคุณจะเข้าร้านสะดวกซื้อขนาดไหนเขาก็ต้องเอาเงินไปซื้อซื้อสินค้ามาขายใหม่หรือมาผลิตใหม่เสมอ
นี่ไงคะ ตรงที่ดิฉันบ่เข้าใจ ตรงที่ประชาชนตั้งคำถาม คือแน่นอนล่ะ การที่เฮาไปซื้อ การที่ร้านค้าแผงลอยขนาดเล็กจิ๊บจ้อยนี่ เพิ่นสิ เพิ่นก็ต้องเอาเงินไปหมุนไปซื้อของมาขายอยู่แล้วแหละ แต่ปัญหาก็คือว่ากำไรอะค่ะ กำไรที่เพิ่นขายได้ในเมื่อเพิ่นออกมาเป็นเงินสดบ่ได้ แล้วเพิ่นสิเอาเงินไสไป ไปเป็นค่าใช้จ่ายในการจ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าแผง จ่ายค่าเช่าสถานที่ หรือว่าจ่ายค่า เอ่อ เทอมลูก เพราะแม่ค้าที่ขายของเพิ่นต้องการกำไรตรงนั้นไปเป็นค่าใช้จ่ายในแต่ละมื้อในแต่ละเดือน อย่าลืมสิคะ แม่ค้าแผงลอยขนาดเล็ก ทุกอย่างเซานะ <laughs> บ่ว่าสิเป็นเช่าแผงตลาด บ่ว่าสิเป็นค่าเติมน้ำมันค่าหยังไปจั่งซี้นั่น ถ้าเงินดิจิตอล เอ่อ ให้เบิกบ่ได้ ต้องเอาไปซื้อ ต้องเอาไปซื้อเท่านั้นน่ะ แล้วเพิ่นสิเอาเงินไสไปเป็นค่าใช้จ่าย ในช่วงเวลาหกเดือนที่ว่านี่เนาะ อ่ะฟังต่อจ้ะ
ข้อถัดมาก็คือ รัฐบาลเนี่ย ไม่ได้ไม่ได้ตั้งข้อรังเกียจเลยว่า เงินที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจไม่ควรเข้ากระเป๋าใครหรืออย่างไรเราเราไม่ได้มองอย่างนั้น รัฐบาลมองว่า ถ้าเม็ดเงินนี้ผ่านมือประชาชนไปแล้วเอาไปใช้จริงร่วมกันใช้เต็มที่นะครับใช้ผ่าน กลไกทางด้านการค้าค้าปลีกเนี่ยนะครับและในที่สุดเงื่อนไขการเบิกเงินจะต้องเป็นผู้เล่นที่เป็นร้านค้าที่อยู่ในระบบภาษี นะครับอันเนี้ยมันจะเกิดกับประโยชน์ เกิดประโยชน์ต่อประเทศ
ฟังแล้วเป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง ส่วนตัวดิฉันนี่ก็ยัง มองว่า เงินทั้งหมดมันเข้าไปหาเจ้าสัวคือเก่า เพราะว่า บังคับให้ ซื้อ ของอุปโภคไงซึ่งส่วนใหญ่ก็คือผลิตออกมาจากเจ้าสัว แต่นั่นก็บ่แม่นสาระสำคัญ เพราะว่าจั่งใดเงินที่ เอ่อ เงินดิจิตอลนี่มันก็ออกมาหมุนสู่ ระบบคือเก่าล่ะเนาะ บ่น้อยก็หลายหลายนั่นแหละ <laughs> แต่เงินมันก็อาจสิไปอยู่ในกระเป๋าของ เอ่อต้นทางที่เพิ่นผู้เพิ่นผลิตสินค้า แต่สาระของแววในมื้อนี้นะคะบ่แม่นว่าบ่เห็นเอ่อบ่แม่นว่าสิมาเอ่อตั้งคำถามอะไรมากมาย แต่สิ่งที่บ่เข้าใจก็คือว่า เป็นหยังคือจั่งบ่ให้ร้านค้า ขนาดย่อยร้านค้าเอ่อร้าน แผงลอยร้านอิหยังเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ย เพิ่นเบิกเป็นเงินสดได้บ้าง อาจสิบ่ให้เอ่อ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็น่าสิให้เพิ่นจัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในการเบิกมาเป็นค่าใช้จ่ายระหว่างวันแหมจ้ะพี่น้องจ๋า อย่างเช่นนะคะ เอ่อ อันนี้บ่เว้าถึงเงินดิจิตอลก่อนเนาะพูดถึงการซื้อขายค้าขายของของเอ่อแม่ค้าแผงลอยเนี่ย เพิ่นขายของเพิ่นก็หวังได้เงินกำไร เงินส่วนต่าง นะคะไปไว้ใช้จ่าย เติมน้ำมูกน้ำมัน จ่ายค่าเช่าแผง นะคะ จ่ายค่าน้ำค่าไฟ จ่ายค่าเช่าจิปาถะจ่ายค่าเทอมลูก จ่ายค่าหนี้รถจ่ายค่านั่นค่าหนี้ที่เพิ่นมีนั่นแหละ ถ้าบ่ให้เพิ่นเป็นเงินสดบ่แบ่งให้เป็นเงินสดให้เพิ่นเบิกได้บ้างเพิ่นสิเอาเงินไสไปจ่ายตรงนี้ อย่าลืมว่านโยบายนี้ นโยบายเงินดิจิตอล หมื่นหนึ่งหมื่นต่อคนนี่นะคะพี่น้องหกเดือน เพิ่นบังคับให้ใช้ให้หมดเนี่ยช่วงหกเดือนเนี่ยเพิ่นสิเอาเงินไส มาขายของเพิ่นก็ต้องการกำไรต้นทุนเพิ่นก็ต้องเอาไปหมุน แม่นบ่ล่ะจ้า เพราะฉะนั้นนะคะในความคิดของแววก็คือน่าสิแบ่งให้ร้านค้าร้านย่อยเนี่ย เบิกเป็นเงินสดได้บ้างเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ต้องมีค่าใช้จ่ายระหว่างมื้อทุกมื้อ เติมน้ำมันมาแผง แล้วก็ขี่รถกลับบ้านเพิ่นบ่ได้นอนที่แผง <laughs> แล้วก็สายป่านบ่ได้ยาวขนาดพอที่สิว่า เออเอาเงินมาหมุนจนหมดโครงการแล้วจะกระจังสิขายได้เป็นเงินสดเพิ่นบ่สายป่านบ่ยาวขนาดนั้นค่ะถ้าสายป่านยาวขนาดนั้นคงสิบ่เปิดบ่มาเปิดร้านแผงลอยกระจอกกระแจกเซาเขาอยู่ในตลาดน้อยๆเล็กๆหรอกเนาะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเอ่อ ผู้ที่ซื้อเนี่ยนะคะ ผู้ที่บริโภคที่เป็นได้ได้สิทธิ์รับเงิน หนึ่งหมื่น เป็นผู้ที่บริโภคไปซื้อของมาใส่นี่ แววก็อยากให้แบบว่า ซื้อของตามที่ตัวเองอยากซื้อเนี่ยค่ะ โอเคล่ะ สิ่งของมึนเมาอบายมุขพวกนี้บ่ให้ซื้อนี่เห็นด้วยนะคะ แต่ว่า เอ่อมันก็ยังสิมีจังพวกเช่นว่า เอ่อ อย่างเช่นแวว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 เฮ็ด เป็นเกษตรนี่ แววก็บ่แววก็บ่อยากได้เครื่องสูบน้ำที่มีอยู่ใช้น้ำมันแววก็อยากได้เครื่องสูบน้ำที่เป็นโซลาร์เซลล์บวกกับแผงจังสิจ้ะ เนาะ แล้วก็ บ่อยากให้มากำหนดซื้อเฉพาะในตัวอำเภอจังสิแหมพี่น้อง แววสิไปซื้ออยู่ไสก็ได้ มันก็เป็นการกระตุ้นคือกันน่ะเนาะเพราะว่าเป็นหยังจังแววจังว่าจั่งซั้น ปั๊มน้ำที่แววอยากได้นี่ มันบ่มีในตัวอำเภอที่แววอยู่ แล้วกะปั๊มน้ำที่แววอยากได้กับแผงโซลาร์เซลล์นี่ อำเภออื่นจังหวัดอื่นเพิ่นจัดโปรจังซี่แหมจ้ะเพิ่นเอาสองของสองอย่างนี่มาประกอบรวมกันแล้วราคามันก็ถูกลงจังซี่แหม นั่นแหม อยากให้ซื้อตามใจเกษตรกรไปซื้ออยู่ไสในในในประเทศไทยมันก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจให้ให้ประเทศคือกันแหมจ้ะ บ่อยากให้จำกัดจำกี้ว่าต้องเป็นพื้นที่ในอำเภอแล้วบัดที่นี่ คนที่มีทะเบียนบ้านอยู่ อยู่ชุมแพเนาะ จังหวัดเอ่อ แต่ว่าเพิ่นไปเฮ็ดงานอยู่ต่างจังหวัดอยู่เอ่อกรุงเทพอยู่ภาคใต้อยู่หยังจังซี่ล่ะจ้ะเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดเพิ่นจั่งสิได้ใช้ ตีรถขึ้นมาอั่นเพื่อที่ซื้อของอยู่ในอำเภอบ้านเกิดระยะทางกิโลนี่ เป็นเจ็ดร้อย แปดร้อยกิโลจังซี่ติจ้ะ เนาะซื้ออยู่ไสก็เป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจคือกันล่ะจ้า ให้รัฐบาลทบทวนตรงนี้นั่นเด้อจ้ะเด้อหนึ่งผู้ที่ซื้อซื้ออยู่ไสก็ได้เพราะกระตุ้นเศรษฐกิจเหมือนกัน แล้วก็สิได้ซื้อของตามใจ คนที่อยากจะซื้อ สอง ให้ ร้านค้าปลีกย่อยนี่ เพิ่นเบิกเป็นเงินสดได้อาจสิบ่เต็มร้อยแต่ก็บางส่วนเพื่อที่สิไปเป็นค่าใช้จ่ายต่างๆที่เพิ่นมีจิปาถะเนาะฝากรัฐบาลไว้ให้พิจารณาตรงนี้นิดนึงจั่งใดเฮาก็ซื้อเฮาก็กู้เงินมาแล้วจั่งใดเฮาก็สิแจกให้ประชาชนช่วยกันกระตุ้นอยู่แล้วเฮาบ่ได้แจกเป็นเงินสดนี่จ้ะเฮาแจกเป็นเงินดิจิตอลซึ่งเมื่อใช้จ่ายเสร็จปุ๊บมันก็สิไปเข้าสู่ระบบอะเพราะฉะนั้นก็ซื้ออยู่ไสก็ได้เถอะขอร้องที่เว้านี่บ่แม่นบ่อยากได้นะคะเงิน หนึ่งหมื่น อยากได้จ้ะอยากได้เงิน หนึ่งหมื่น แต่ก็อยากเอ่อซื้อของตามที่เจ้าของอยากซื้อพร้อมวอนรัฐบาลแหน่เด้อจ้ะเด้อพิจารณาแหน่เด้อจะเฮ็ดอิหยังทั้งทีมันก็เป็นหนี้มหาศาลอยู่แล้วล่ะจงเฮ็ดให้ถูกใจประชาชนจ้ะคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้ล่ะจ้าสวัสดีค่ะ